พบกับอักษรออนเลิร์นวันนี้นะคะ ครูนีนจะพานักเรียนชั้นป .หนึ่ง ค่ะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยเรื่องสระกันค่ะ หลังจากที่เราได้รู้จักสระไปหลายๆตัวแล้วนะคะ วันนี้ครูจะพาเด็กๆป .หนึ่ง เนี่ยมารู้จักกับสระเพิ่มเติมกันค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เพื่อนของเราได้รับมอบหมายให้ไปซื้อของที่ตลาด ดังนั้นก่อนออกจากบ้านใช่ไหมคะ ก็ต้องอาบน้ำเช็ดตัวให้สะอาด ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะต่างๆ ตา คอ หู หรือว่าแขน ให้นักเรียนช่วยครูดูซิว่าอวัยวะที่ครูได้พูดไปเมื่อกี้นี้เนี่ย มันตรงกับสระอะไรบ้าง ยกตัวอย่าง สิ่งแรกที่ครูพูดถึงคือตาใช่ไหมคะคำว่าตา มีสระคือสระอาเยี่ยมมาก ต่อมาคำว่าคอ คำนี้นะคะ มีพยัญชนะหนึ่งตัวคือคอควาย แล้วก็ที่อยู่ด้านหลังคอควายเป็นสระคือสระอ ถัดมาค่ะคำว่าหู ชัดมากหู เสียงยาวด้วยคือสระอู และสุดท้ายคำว่า แขนคำนี้นะคะ สระที่อยู่ด้านหน้าพยัญชนะขอไข่นี่คือสระแอ พออาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเพื่อนก็ผูกโบคำว่าโบคำนี้ค่ะ สระที่อยู่ด้านหน้าบอใบไม้ตัวนี้คือสระโอ และสุดท้ายค่ะจากจากบ้านไปซื้อของเพื่อนก็เลยถือตะกร้าคำว่าตะกร้านะคะคำแรกคำว่าตะมีพยัญชนะสีแดงตัวนี้ ตัวนี้ค่ะคือสระใช่ไหมคะ สระตัวนี้มีชื่อเรียกว่าสระอะ และตัวสุดท้ายค่ะคำว่ากล้า ตัวนี้นะคะ สระตัวนี้คือสระอาค่ะ ถือว่าเป็นการทบทวนก่อนว่าเด็กๆจำสระที่เราเคยเรียนไปแล้วได้หรือเปล่าค่ะ ดังนั้นนะคะ เรามาฝึกอ่านค่ะ สระดังต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวครูอ่านก่อนแล้วเด็กๆอ่านตามนะคะอะอาอิ อี อึ อือ อุ อู เอ ตัวนี้นะคะ ถัดมาค่ะ เอ แอะ แอ โอ โอ ต่อมาเลยนะคะ ตัวนี้คือ ออก อ เออ เออ เมื่อได้ฝึกทบทวนกันแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ เราไปที่ตลาดกันเลยดีกว่า ไปซื้อของกันเลยดีกว่า ผมลักษณะผมที่เพื่อนทำนะคะ เพื่อนผูกผมสองข้าง การทำผมลักษณะนี้เขาเรียกว่า เรียกว่าทรงผมแบบไหน การเรียกว่า ผม เปีย สระที่ครูอยากให้ดูนะคะ คือตัวนี้ สระตัวนี้ค่ะ เราเรียกว่าสระ เอีย วิธีการเขียนนะคะ สระเอียเนี่ยจะต้องมีพยัญชนะอยู่ตรงกลางสระค่ะ ลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ คำว่าสระเอียก็ต้องมีเสียงคือเสียงเอีย มีของอยู่สามอย่างที่เพื่อนๆของเราต้องไปซื้อ เด็กๆอาจจะต้องช่วยกันจำอย่างแรกไปซื้อขนม อย่างที่สองเพื่อนจะต้องไปซื้อดอกไม้ แล้วก็อย่างที่สามเพื่อนๆเนี่ยจะไปซื้อเครื่องดื่ม ขนมอย่างแรกปรากฏออกมาแล้วเรียกว่าขนมเปี๊ยะ คำว่าขนมเปี๊ยะนะคะ คำว่าเปี๊ยะเนี่ย นักเรียนเห็นสระไหมที่เป็นตัวอักษรสีแดง ตัวนี้นะคะมีสระที่มีชื่อว่าสระเอีย ออกเสียงพร้อมกันว่าเสียงเอีย และวิธีการเขียนสระเอียนะคะ ก็จะต้องมีพยัญชนะอยู่ตรงกลางค่ะ เมื่อเดินเข้ามาในตลาดสักพักหนึ่ง เพื่อนเจอเสื้อสวยมากอยากที่จะซื้อไปฝากคุณป้า คำว่าเสื้อนะคะ มีสระที่เป็นตัวอักษรสีแดงตัวนี้ เรียกว่าสระ เอือ ออกเสียงพร้อมกันว่าเสียงเอือ มีอีกสระหนึ่งที่ครูอยากให้เด็กๆทำความรู้จักกันนะคะ เมื่อสักครู่นี้คือสระเอือ สระตัวนี้ค่ะ คล้ายๆกันเลยแต่เสียงสั้น ตัวนี้เรียกว่าสระเอือ อย่างเช่นคำนี้นะคะ คำว่าเกือ ลองออกเสียงคำว่าเกือดูเกือ โอเค คำว่าเกือสระเอือตัวนี้เนี่ยมีเสียงก็คือเสียงเอือ วิธีการเขียนเหมือนสระเอือเลยก็คือเราจะนำพยัญชนะเนี่ยนะคะ ไว้ตรงกลางสระค่ะ ต่อมามาดูของที่ต้องซื้อกันบ้าง ตอนแรกเราซื้อขนมไปแล้วหนึ่งชนิดใช่ไหมคะ สิ่งที่ต้องซื้อมีสามอย่างมีขนมมีดอกไม้แล้วก็มีเครื่องดื่ม ขนมซื้อไปแล้ว ทีนี้มาซื้อดอกไม้บ้าง ดอกไม้ชนิดนี้ค่ะ คุณย่าฝากซื้อเพราะว่าจะต้องนำดอกไม้ชนิดนี้ไปไหว้พระ ดอกไม้ชนิดนั้นคือ ดอกบัว ให้นักเรียนสังเกตคำว่าบัวนะคะ ตัวอักษรสีแดงตัวนี้คือสระที่มีชื่อว่าสระ อัว ดังนั้นเสียงที่ออกมาออกเสียงพร้อมกันเสียง อัว วิธีการเขียนเราจะนำพยัญชนะไว้ด้านหน้าของสระอัวค่ะ ของอย่างสุดท้ายนะคะที่เพื่อนได้รับมอบหมายให้ไปซื้อคือกาแฟร้อนมีชื่อเรียกว่า โอยัว ให้นักเรียนสังเกตตัวอักษรที่ขึ้นสีแดงนะคะ ตัวนี้ค่ะคือสระที่มีชื่อเรียกว่าสระอัว ให้ออกเสียงพร้อมกันนะคะ เสียงอัว วิธีการเขียนสระอัวเราจะเขียนไว้ด้านหลังของพยัญชนะค่ะ หลังจากที่ได้รู้จักกับสระไปแล้วนะคะ รู้จักหน้าตาไปแล้ว รู้จักชื่อไปแล้ว ทีนี้เราจะมาฝึกเขียนสระกันค่ะ อุปกรณ์ที่อยากให้เด็กๆเตรียมนะคะ มีดินสอยางลบแล้วก็กระดาษ เมื่อเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เรามาฝึกเขียนสระกันค่ะ ตัวแรก สระตัวนี้คือสระที่มีชื่อว่าสระ เอีย สระเอียนี่มีเสียงสั้นหรือเสียงยาวเอ่ย เสียงยาว สระเอีย เสียงยาวนะคะ วิธีการเขียนเราจะนำพยัญชนะไว้ตรงกลางสระตำแหน่งที่เป็นเส้นขีดเนี่ยนะคะ ดังนั้นวิธีเขียนเริ่มจากการเขียนเหมือนสระเอก่อน แล้วก็เติมพยัญชนะ จากนั้นเขียนเหมือนสระอี แล้วก็ตามด้วยยอยักษ์ นะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ เป็นเสียงยาว ถัดมาค่ะ เมื่อมีเสียงยาวแล้ว ต่อไปเป็นเสียงสั้น เสียงสั้นตัวนี้คือสระ เอีย สระเอีย วิธีการเขียนเราจะนำพยัญชนะไว้ตรงกลางเช่นเดียวกับสระเอียเลย เริ่มต้นเขียนง่ายมาก เริ่มจากการเขียนเหมือนสระเอก่อน ตำแหน่งขีดแล้วก็เติมพยัญชนะลงไป ด้านบนก็เขียนเหมือนสระอี ตามด้วยยอยักษ์แล้วก็สระอะค่ะ มาดูภาพกันบ้าง ให้ทุกคนนะคะช่วยกันบอกว่าภาพนี้คือภาพของอะไร แล้วเราจะมาระบุสระพร้อมกันนะคะ ภาพนี้คือ เปาะเปียะ คำว่าเปาะเปียะ คำแรกก่อนเปาะ มีสระคือสระเสียงสั้นคือ ออส่วนคำว่าเปียะนี่เป็นเสียงสั้นคือเสียง เอีย รวมกันนะคะเป็นคำว่าเปาะเปียะนะคะ ต่อมาค่ะ ภาพนี้คือผลไม้อย่างหนึ่ง ไม่รู้เด็กๆชอบรับประทานหรือเปล่านะคะ ภาพนี้คือ ทุเรียน คำว่าทุเรียน เริ่มจากคำว่าทุก่อนทบทวนซะหน่อยสิ สระที่อยู่ด้านล่างทอทหารตัวนี้คือสระ อุ ส่วนคำว่าเรียนมีเสียงยาว สระที่ปรากฏก็คือสระ เอีย สระตัวถัดไปนะคะ เป็นสระเสียงยาวค่ะ สระตัวนี้มีชื่อว่าสระ เอือ วิธีการเขียนสระเอือนะคะ เราจะนำพยัญชนะไว้กึ่งกลางของสระค่ะ ดังนั้นวิธีการเขียนนะคะ เริ่มเหมือนการเขียนสระเอก่อนเลย แล้วก็เขียนพยัญชนะลงไป จากนั้นเขียนสระอือด้านบนตามด้วยออ่างค่ะ เมื่อมีสระเสียงยาวแล้วมาดูที่สระเสียงสั้นกันบ้าง สระตัวนี้ค่ะเรียกว่าสระเอือ สระเอือวิธีการเขียนเหมือนสระเอือก็คือเราจะต้องนำพยัญชนะไว้กึ่งกลางของสระ วิธีเขียนเหมือนกันเลยเริ่มต้นเหมือนเขียนสระเอก่อนเติมพยัญชนะด้านบนลักษณะเดียวกับสระอือออ่างแล้วตามด้วยสระ อะต่อท้ายค่ะ รูปภาพนี้คือภาพของผลไม้ชนิดหนึ่งมีชื่อเรียกว่า มะเฟืองคำว่ามะก่อน สระที่อยู่ตามหลังมอม้าตัวนี้นะคะคือสระ อะ ส่วนคำว่าเฟืองเป็นสระเสียงยาวสระตัวนี้คือสระ เอือ ภาพต่อมาค่ะช่วยกันดูนะคะภาพนี้คือภาพของ มะเขือคำว่ามะเขือมีคำว่ามะเหมือนกับคำว่ามะเฟืองเลย ดังนั้นสระที่อยู่ตามหลังมอม้าเป็นสระเดียวกันคือสระ อะ ส่วนคำว่าเขือก็เป็นสระเสียง ยาวเช่นเดียวกันและสระตัวนี้คือสระ เอือนั่นเองค่ะ สระตัวถัดมาเป็นสระเสียงยาวตัวนี้มีชื่อว่าสระ อัว วิธีเขียนสระอัวนะคะเราจะเขียนไว้ด้านหลังของพยัญชนะดังนั้นค่ะเริ่มจากการเขียนพยัญชนะก่อนที่ตำแหน่งขีดจากนั้นด้านบนลักษณะคล้ายๆกับสระอะแต่ว่ามีแค่ตัวเดียวนะคะเขียนขึ้นไปด้านบนจากนั้นตามหลังด้วยวอแหวนค่ะ สระตัวถัดมาเป็นเสียงสั้น ตัวนี้นะคะออกเสียงว่าอัวสระอัว วิธีเขียนก็เหมือนกับสระอัวเลยก็คือเราจะต้องเขียนไว้ด้านหลังของพยัญชนะดังนั้นในตำแหน่งขีดเราจะเขียนพยัญชนะลงไปก่อนจากนั้นก็เขียนเหมือนสระอัวใช่ไหมคะแล้วตามหลังด้วยสระอะค่ะ คำศัพท์ที่ครูอยากให้ดูนะคะภาพนี้เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งเขาคือ วัว วัวชัดเจนมากเลยสระเสียงยาวด้วยคือสระ อัว และอีกภาพหนึ่งนะคะภาพนี้คือ ถั่ว เป็นเสียงยาวแล้วก็เป็นสระเดียวกันด้วยก็คือสระ อัวเช่นเดียวกันเลยค่ะ เมื่อรู้จักแล้วเขียนก็ถูกต้องแล้วนะคะมาฝึกอ่านกันนะคะครูอ่านก่อนแล้วเด็กๆอ่านตามครูนะคะ เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว และกิจกรรมสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราได้เดินสำรวจตลาดกัน พบว่าที่ตลาดมีร้านอยู่เยอะแยะไปหมด แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นนะคะ ทุกร้านจะมีป้ายที่เป็นรูปแก้วน้ำ แล้วในแก้วน้ำก็มีตัวอักษรทั้งสระแล้วก็พยัญชนะอยู่ อยากให้ทุกคนนะคะลองช่วยกันเรียงคำนะคะ จากในแก้วน้ำเนี่ยว่าเราจะได้เป็นคำว่าอะไรบ้าง เริ่มจากร้านที่หนึ่งเลย ร้านที่หนึ่งคือร้านที่เป็นร้านขายผลไม้นะคะ เมื่อครูนำตัวอักษรทั้งหมดมาเรียงกัน ครูจะได้เป็นคำว่า เผือก ลองอ่านพร้อมกันนะคะ เผือก คำว่าเผือกนี้เป็นสระเสียงยาว สระที่ปรากฏคือสระเอือ โดยเผือกนี้เป็นพืชชนิดหนึ่งที่สามารถรับประทานได้นะคะ ร้านถัดมาค่ะ เป็นตำแหน่งที่คนกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ คำศัพท์ที่ครูเรียงได้เป็นคำว่า เจี๊ยะ อ่านพร้อมกันนะคะ เจี๊ยะ ร้านถัดมานะคะ เป็นร้านขายน้ำดื่ม อาจจะเป็นร้านขายน้ำปั่น เมื่อครูนำตัวอักษรมาเรียงกัน จะได้เป็นคำว่า เฮีย ออกเสียงพร้อมกันว่า เฮีย สระที่ปรากฏเป็นสระเสียงยาวก็คือสระเอียนเอง และร้านสุดท้ายค่ะ ร้านขายอะไรเนี่ยซาลาเปาใช่ไหมคะ ครูนำตัวอักษรมาเรียงกัน ครูได้เป็นคำว่า ถั่ว อ่านพร้อมกัน ถั่ว สระที่ปรากฏเป็นสระเสียงยาวก็คือสระอัวนั่นเอง เก่งมากค่ะ หลังจากที่เราเรียนในวันนี้บทเรียนวันนี้จบแล้วนะคะ ครูอยากให้เด็กๆลองสำรวจตัวเองดูว่าเด็กๆมีความเข้าใจในบทเรียนวันนี้มากระดับไหน ความเข้าใจของหนูตรงกับภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือภาพที่สาม สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องจบบทเรียนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education